Hey, what's up, everybody? What's going on? How are you? How you doing? Give me some good news. How you doing today, Hom?
I'm so hot.
You're so hot. Oops. I'm so hot เนี่ยแปลว่าฉันเร่าร้อนมากๆ ฉันเซ็กซี่นะ you รู้เปล่า
ไม่ได้เหรอคะ
<laughs> มันก็ make sense แต่ว่าถ้าจะพูดแบบเน้นความเห็นของเราอะว่าเรารู้สึกยังไงอย่างเงี้ย กับสมมุติวันนี้ร้อนมากใช่ป่ะ ลองใช้ what a ตามด้วย adjective กับคำนามใช่ไหมอย่างวันที่ร้อนก็ hot day ลองใส่ what a ดิ
What a hot day.
What a hot day นั่นเองนะครับ คราวนี้ what a เนี่ยรู้ไหมว่ามันใช้ได้แบบทั่วไปแล้วใช้ได้กว้างขวางมาก ๆ เลย อย่างเช่น โอเค วันนี้I เห็น you ตัดผมมา น่ารักดี What a cute haircut ไหนลองพูดดิ
What a cute haircut.
What a cute haircut คราวนี้ you ไปถามเพื่อนว่าไปเที่ยวมาแล้วสนุกไหม How was your trip ใช่ไหม ถ้าเขาจะตอบว่า อืมทริปสนุกมาก ลองใส่ what a ดิ
What a wonderful trip.
What a wonderful trip นะนึกภาพเห็น IG ของเพื่อนที่ถ่ายรูปสวยมาก ๆ เขาเป็น great photographer.
What a good photographer.
What a good photographer.